ในเรื่องนี้นะฮะ สำหรับ กรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ส่ง สำนวนคดีพิเศษที่ 27/2559 เกี่ยวกับพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธัมมชโย ไปยังอัยการเมื่อวันจันทร์ที่ 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายก็ขอชี้แจงเป็นข้อๆดังนี้นะฮะ ข้อ 1 เนื้อหาในคดีดังกล่าว กรมสอบสวนคดีพิเศษได้สอบสวนแล้วในคดีพิเศษที่ 146/2559 และเสนอสำนวนการสอบสวนต่อพนักงานอัยการแล้ว พนักงานสอบสวนคดีพิเศษไม่อาจที่จะแยกเรื่องออกมาเป็นคดีใหม่ที่ 27/2559 ได้ ทั้งนี้เทียบเคียงตามคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 9/2481 และเรื่องเสร็จที่ 776/2546 บันทึกสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา การกระทำดังกล่าวของกรมสอบสวนคดีพิเศษจึงอาจเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ข้อ 2 การที่พนักงานสอบสวนได้นำหมายเรียกพระเทพยานมหามุนีมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชน แล้วเผยแพร่ไปยังประชาชนโดยทั่วไป ก่อนที่จะนำหมายเรียกดังกล่าวมาส่งให้แก่พระเทพยานมหามุนี เป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยจรรยาบรรณของพนักงานสอบสวน แสดงให้เห็นว่าพนักงานสอบสวนอาจมีอคติต่อพระเทพยานมหามุนีและวัดพระธรรมกาย นอกจากนี้พันตำรวจโทปกรณ์สุชีวกุล ในฐานะหัวหน้าคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษ กรมสอบสวนคดีพิเศษได้ให้นายมโนเลาหะวณิช ซึ่งเป็นผู้กล่าวหาและมีความขัดแย้งกับพระเทพยานมหามุนีเข้าร่วมประชุมกับพนักงานสอบสวนชี้นำวิธีการจัดการกับพระเทพยานมหามุนี การกระทำดังกล่าวทำให้ศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายขาดความไว้วางใจในการทำงานของพนักงานสอบสวนชุดนี้ ข้อ 3 กรมสอบสวนคดีพิเศษได้มีคำสั่งที่ 531/2559 เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน 2559 ขอความร่วมมือจากพระเดชพระคุณพระเทพรัตนสุธี เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ และดร.สมศักดิ์ โตรักษา ที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ร่วมเป็นคณะกรรมการประสานงานในคดีดังกล่าว มีอำนาจหน้าที่กำหนดแนวทาง มาตรการและวิธีประสานงาน รวมถึงประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง